2 1
ฮัลโหล test test ได้ยินไหม อ่ะ ให้สองไมค์เลย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล น่าจะได้ยิน น่าจะได้ยินแล้วจะได้ยินปะ ฮัลโหล yeah
หมดแล้วครับ
เย้ สวัสดีค่ะ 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 แพทนะคะ จาก RegentHome Car ค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ใช่ไหมคะ 3 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอตอนะคะ แอปฟ้าใช่ป่ะ แล้วก็แอปแดงด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย ได้ยินเสียงชัดไหม ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ วันนี้ก็ อากาศดีค่ะ ร้อนดี <laughs> เดี๋ยวแพทจะพามาชมรถสวยๆค่ะ พอดีวันนี้มันมีรถเข้ามาใหม่เยอะ แล้วก็รถที่พร้อมปล่อยได้ 100%ค่อนข้างเยอะนะคะแพทก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ มีอะไรบ้าง จริงๆมี Accord คันนี้ เพิ่งมาใหม่แต่ว่ามันยังไม่ 100%นะคะ แต่อยากให้ดูนะคะ คันนี้คนถามมาเยอะมากลูกค้าลองดูก่อนโอ้ยยังร้อนๆเลย อันนี้น่าจะยัง เรียกร้อน เนี่ยประมาณ 80%ได้แล้วค่ะ ประมาณ 80%แล้ว ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะคะ ลูกค้า ภาษีถึงปีหน้าเลย รถปีอะไรนะ พี่ยังไม่รู้เลยอะ ราคาก็ยังไม่ออกด้วย เดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่ง รถมันเพิ่งมา แต่อยากให้ดูเพราะว่ารถมันสวยมาก รถสวยนะคะ ลูกค้าคันนี้มือเดียวไมล์แท้นะคะ ประวัติศูนย์ด้วยนะคะ Accord เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยตัว EL ปี 2020 จ้า 2020 โอเค ราคาได้แล้วนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 855,000 บาท นะคะ คันนี้เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครอยากได้ inbox เข้ามาเลยค่ะ หรือว่าจะ inbox อยู่ดีเนาะ add ไลน์ add ไลน์ add ไลน์ at sign นะคะ Regent Home Car นะคะ ก็จะมีน้องแอดมินที่น่ารักคอยตอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ลูกค้าดู ว้าว ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ แล้วก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ภายในเขาจะเป็นโทนเข้มค่ะ ลูกค้า นี่พวงมาลัยนะคะ แบบใหม่แบบสับ
ได้ได้พี่ได้
แบบใหม่แบบสับ เฮ้ยรถสวยสีบอลด้วย
คันนี้คือเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามาใช่
ใช่
แต่คือสภาพคือได้เลย
เพิ่งมาจริงอันนี้เพิ่งมา
ใหม่มาก ลูกค้าดูมีแอร์หลังนะคะ แล้วก็เบาะในสภาพสมบูรณ์นะคะ อันนี้เพิ่งมา เดี๋ยวจะหาว่าโกหก เดี๋ยวดูวันเข้าก่อนนะ วันเข้าวันที่ 6 เพิ่งเข้ามาวันที่ 6 ดูเบาะนะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ แล้วตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะ ลูกค้าตอนนี้ของในตลาดหายากมากๆนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ
คนไหลเข้ามาเพียบ
อุ้ยจริงเหรอ
คนกดไลค์เรียบเลยพี่บอกให้เขากดไลค์กดแชร์
กดไลค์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 ทำยังไงอ่ะพี่ถึงจะได้ตังค์ด้วยอ่ะเยอะๆอ่ะเอาไม่ได้เหรอ
ส่งดอกกุหลาบให้
โอ้ยขอบคุณค่ะ อยากได้
คุณมาร์คออนทัวร์
ไม่อยากได้อย่างอื่นอ่ะอยากได้อย่างอื่นที่เขาได้กันอ่ะเราไม่เคยทำเลยอ่ะเรามีคนจนมีสิทธิ์ไหมอ่ะ เราจะมีสิทธิ์ไหม เราจะมีสิทธิ์ได้แบบปลาประสาทหนวดหมวกหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์จะได้ไหม พี่ไม่เคยเล่นอ่ะ โอเค คันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมเลยนะคะเพราะว่าคนถามมาเยอะมากแล้วตอนนี้ก่อนหน้านี้ของหมดสต็อกนะคะไม่มีสินค้าเลยนะคะและลูกค้าก็ต่อคิวกันยาวมากตอนนี้นะคะมีมาให้เลือกช็อปแล้วถึง3คันนะคะแบบจุใจนะคะเป็น TOYOTA Camry ค่ะตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะราคาอยู่ที่ 765,000 บาทสีขาวนะคะมือเดียวแล้วก็ไมล์แท้ด้วยนะคะตัวนี้ประวัติศูนย์นะคะ มันเป็นตัวเขาเรียกอะไรโฉมปัจจุบันใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวไฮบริดมันเป็นน้ำมันล้วน เรียกได้ว่าพลิกปรากฏการณ์ของ Camry เลยเพราะปกติอ่ะคนที่ใช้ Camry อยู่อ่ะเขาจะรู้ว่าดีไซน์มันได้แบบว่า โอมากอ่ะ แบบโอเก่านะไม่ใช่แบบโอเคอ่ะ <laughs> คือแบบน้องโออ่ะคือแล้วเนี่ยเป็นแบบปรากฏการณ์ใหม่ของ Camry เลยที่แบบเปลี่ยนแบบดีไซน์นะคะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะอย่างภายในอย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเบาะไฟฟ้ามาคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ดีไซน์นะคะยังคงความเป็นลายไม้อยู่ลูกค้าแต่ลายไม้ของเขาเป็นลายไม้ที่ทันสมัยนะคะแล้วก็จะมี curve ของโครเมียมนะคะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมี curve ในการตกแต่งภายในนะคะพวงมาลัยเป็นก้านแล้วก็ดูดีขึ้น เรียกได้ว่าคือดูดีเลยอ่ะแล้วก็เอานำความทันสมัยปกติ 2.0G อ่ะเขาจะไม่มี option เลยใช่ไหมแต่คันนี้คือมีทั้งจอนะคะ BSM แล้วก็มี Wireless Charger นะคะมีพวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะคือให้มาหมดเลยเนี่ยแล้วเกียร์ก็คือแบบทันสมัยเลยอ่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือมันดูดีไปหมดเลยสำหรับ Camry ตัวนี้นะคือพลิกเขาเรียกอะไรพลิกโฉมอะพลิกโฉม Camry ไปเลยตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์อะยันจนถึงรุ่นเนี้ยคือเป็นรุ่นที่เปลี่ยนทำให้มองภาพของ Camry คือเปลี่ยนไปเลย นะคะใครอยากดูคันอื่นก็ลูกค้า inbox เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับหัวใจเขามีหัวใจให้เราใช่ไหม เฮ้ยโอเคโอเคแล้วขอบคุณมากแล้วเราทำไงเราถึงจะได้อย่างอื่นด้วย เขาไม่ให้เราเหรอมันต้องเสียเงินใช่ไหม อย่าให้ต้องจ้างนายหน้านะ
อุ้ยเราไม่มีพี่เรา
นี่คันนี้พี่ชอบ
นี่คือ
ไม่ใช่
ที่เทอร์โบ
City City Turbo ปกติอะลูกค้าจะชอบ City ตัวที่เป็นโฉมก่อนหน้านี้ตัว <laughs> ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่ามันเป็นตัว คือบางคนจะไม่ชอบเทอร์โบเพราะว่ากลัวว่ามันจะกินน้ำมันใช่ไหมแต่รู้ไหมว่าเป็นการทดสอบผ่านมาแล้วคือ เขาเรียกอะไรเวลาวิ่งทางไกลอะค่ะ รอบต่อรอบอะไรเงี้ย ตัวนี้คือวิ่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ดูแลรักษาเครื่องง่ายที่สุดนะคะสำหรับอุ้ยลมเย็นนะแดดร้อนแต่ลมเย็นอะ เออ ใช่มีลมมีลมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ Accord Turbo นะคะ แต่ว่าเป็นตัว เอ้ยเห็นป่ะพี่อะตามน้อง Accord Turbo เป็น City Turbo ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่า ตัวแรกของที่นี่เลยนะเดี๋ยวให้พี่ดูให้แป๊บหนึ่ง Turbo ไปไหนแล้วเนาะ ใช่มันเป็น 1.0 Turbo City หนู อยู่ไหนนี่โอเค โอเค เป็นปี 2020 นะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทค่ะ ราคานี้ก็ยังลดได้มีโปรโมชั่นส่วนลดของแถมจุกๆ แบบจัดเต็มนะ แล้วก็ภาษีพรบต่างๆนะคะ ลูกค้าไม่มีให้ขาดนะคะ อ่ะ ดูภายในกัน ดีไซน์นะคะของเขานะคะ ก็ยังคงความเขาเรียกอะไรอ่ะ ทันสมัยนะสำหรับ Honda นะคะ
มีคอมเมนต์เข้ามาพี่
ใครอ่ะ
จากแดงครับ
ตาว่ามา
ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
คันไหนอ่ะ
น่าจะคันนี้แหละพี่
คันนี้ใช่ไหม คันนี้ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณเริ่มต้นที่ 7,000 ค่ะลูกค้า อาจจะ 6,000 ไปปลายๆถึง 7,000 นะคะ แล้วแต่เครดิตหรือว่าแล้วแต่ดอกเบี้ยลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็เป็น City จะไป Accord อีกแล้ว City Turbo ปี 2020 ตัวนี้เป็นตัวซีดานไม่ใช่แฮชแบ็กนะ ก็ ดูดิ สวย สวยสวยสวยนะคะ ก็ใครที่ยังอยากได้ แต่ว่าถ้าใครมองว่า เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ตัวเทอร์โบ อยากได้ตัวธรรมดา มีตามมา เทอร์โบไม่ต้องจ้ะ มานี่เลย นี่ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าชุดแต่งแบบจัดเต็มราคาเบาด้วย ราคาแค่ 395,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 6,000 นะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันเลย ลูกค้าเห็นไหม นี่ ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยเป็นสีเทาดำนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยเธอแล้วมันผ่อนเบาอ่ะ คันนี้เดี๋ยวรอเก็บงานอีกนิดนึง นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเบาะหนัง นะคะ นี่เดี๋ยวคันนี้มีรีวิวแยกเนาะ
ใช่ใช่คันนี้มีคันนี้มี
เออคันนี้มีรีวิวแยกนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็เข้าไปดูรีวิวได้ ถัดมาค่ะตัวนี้คนชอบถามหานะคะ ตัวนี้ก็น่าจะพร้อมปล่อยได้ 100%เพราะว่าเก็บงานอะไรเรียบร้อย ใช่ใช่ใช่ อันนี้ Accord แล้วแต่ไม่ใช่เทอร์โบ Accord แล้ว Accord จริงแล้ว แต่ไม่ใช่เทอร์โบ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไร G9 แบบ minor change นะคะ G9 แบบ minor change นะคะ ราคานะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่ 599,000 บาท เป็นปี 2017 นะคะ สีขาว คันนี้ผ่อนเบาๆค่ะ ไม่ถึงหมื่นนะคะ ผ่อนแค่ประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็โอ้โหลืมปิดป้ายด้วยใบหวยกันใหญ่เลยทีนี้ ตัวนี้เป็นตัว EL ลูกค้า 2.0 นะคะ สีขาวด้วย
ชอบมาก
อุ้ยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยโอ้โหเบาะคือพร้อมอะสภาพคือดีมาก
เขามีให้สองจอ
ใช่ใช่ มันมี lane watch ด้วย lane watch ก็คือเวลาตบไฟเลี้ยวอะค่ะลูกค้า เวลาตบไฟเลี้ยวอะมันจะมีกล้องขึ้นนะคะเขาเรียกอะไรจุดมุมอับสายตา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมรถสวยมากๆนะคะ เฮ้ยติมมา
นี่ เดี๋ยวพี่มี <laughs> ตรงนี้ก่อน
อยากกินไอติมมาก
เราจะกินไอติมไปขายรถไป
ได้ไหมล่ะ เอามา ถัดมาเดี๋ยวเราจะรีบไปกินไอติมแล้ว เฮ้ยพี่มีซิตี้คันหนึ่ง นี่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  yes oh my god สวยมากตัวนี้ เอาละ มาแน่ศูนย์อ่ะวันนี้ศูนย์ศูนย์มาเลย นี่ เฮ้ย ตัวนี้ท็อปกว่า พวงมาลัยเป็น multifunction สองข้างมี cruise control มีกันถลายมีจอนะคะ ลูกค้า แต่เบาะอ่ะ ด้วย Honda เขาจะชอบให้เบาะเดี๋ยวนี้เขาให้เบาะแบบนี้แล้วนะ มันเป็นผ้าที่แบบระบายความร้อนนะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ อ๋อ ไม่ใช่เมคอัพ อุ้ยสวยอ่ะ ตัวนี้สวยอ่ะ มีครีบฉลามด้วย ข้างหลังนะคะ ชาร์จแบตได้มี power outlet นะคะ นี่ ราคาไหนดูซิ400,000กว่าบาท 455,000 บาท ซึ่งมันจะผ่อนแค่เดือนละประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ลูกค้า inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมไหม มีใครปาดอกไม้ให้อีกหรือเปล่า วันนี้แต่งหน้าไม่สวยเหรอ หรือยังไง ดูพนักงานที่เนี่ย เห็นแกกินมากเลย กินกันเต็มเลยอ่ะ เออ ดูเราดิยังทำงานอยู่เลยดู โอ้โห โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า ว่าเดี๋ยวเรา คันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ CX3 ที่เป็นตัวใหม่ที่มันมีสลูปอ่ะ ปกติตัวเก่าเรามันจะไม่มีสลูป ตัวนี้เป็นสลูป535,000 ซึ่งมันก็ผ่อนได้ประมาณไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วนะคะ จะอยู่ประมาณ 9,000 ตัวนี้เป็นคือลูกค้าสีขาวใช่ป่ะ มันเป็นขาวอะไรอ่ะ ใครแบบช่วยคอมเมนต์หน่อยสีขาว ลูน่า ใช่ไหม เซรามิกไม่รู้ขาวอะไรตัวนี้เป็นตัว SP ตัวท็อปนะคะด้วยเห็นไหม เขาจะมีโอ้โหเซ็นเซอร์รอบคันนะคะแล้วเขาก็จะมีไฟนี่ตัดหมอกนะลูกค้านี่คือตัดหมอกนะ
เออ
นี่ไฟหรี่นะคะแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ดูล้อเขาสวยมาก ที่เนี่ยส่วนใหญ่อะจะอุปกรณ์ทุกชิ้นจะเป็นอุปกรณ์เดิมแท้นะคะจะไม่ใช่แบบว่าพวก ดัดแปลงตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นของแท้หมดนะคะก็คือจะสวยแล้วทุกคันการันตีนะคะลูกค้าสภาพดีแน่นอนเพราะว่าเรามี inspection แบบนี้นี่แบบนี้
อ่า
เรามีรายงานการตรวจสภาพนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้นะคะว่าลูกค้าได้รถดีแน่นอนนะคะซื้อที่ไหนไม่ให้ซื้อที่นี่เรียกขอเลยแล้วก็ไม่ได้มีมากกว่าหนึ่งนะ บางคันมี 2-3 ที่ด้วยนะ ไม่รู้ตรวจอะไรนะ อุ้ย
เออ
อะไรอ่ะ ให้ดูเลย
ไม่เป็นไรให้ดูข้างบนนะมีซันรูฟ
เฮ้ย
ล็อกรถหน้า
ทำไมอ่ะนี่ อันนี้มีอีกคันหนึ่งเห็นไหมมีอีกคันหนึ่ง ดูไปแล้ว
ดูไปแล้วนะ
โอเคเรามาดู BRV ดีกว่า ลูกค้ายังมีคนดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
นี่
มีดู อยู่เรื่อยๆเปล่า
ได้ดูอยู่เรื่อย
ดูอยู่เรื่อยๆเปล่า จริงเหรอตัวนี้เป็น BRV ค่ะลูกค้า BRV เป็นรถ7ที่นั่งนะคะตัว Top SV นะลูกค้าอ่ะให้น้องเข้ามาดูตัวนี้จะเป็น7ที่นั่งใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวท็อปมี push start เบาะหนังภายในเขาจะตกแต่งด้วยเบาะแดงนะคะคือบ่งบอกความเป็นท็อปอะไม่ต้องพูดเยอะแบบตะโกนท็อป <laughs> ตัวนี้นะคะ BRV อะลูกค้าเขาจะให้คือเขาเรียกอะไร option แล้วก็พื้นที่อะ
แอปแดงมีคุณสิริพงษ์เขาส่งอิโมจิเข้ามา
ไอ้ ยูจิอะไร
ส่ง แค่แบบเหมือนพิมพ์อิโมจิมาให้เรา
อ๋อเหรอ
อยากดูคันไหนไหมคุณสิริพงษ์ ใช่ไหมอ่านถูกปะถูก คุณสิริพงษ์อ่าน
ไปดูไฮบริดดีกว่า เรามีไฮบริด นี่ Toyota Corolla Cross
โอ้
Cross นะเป็นรถไฮบริดหนึ่งเดียวใน Regent เรามี Cross นะคะลูกค้า Cross ตัวนี้เป็น Cross ไฮบริดนะจะเป็นตัวพรีเมียมนะคะราคาจะอยู่ที่ 775,000 บาทซึ่งผ่อนแค่ประมาณเดือนละประมาณ 13,000 นิดหน่อย ใช่ 13,000 นิดหน่อยนะลูกค้าเป็นไฮบริดแล้วก็ เขาเรียกอะไรการันตีศูนย์หรือว่าพวก warranty เรื่องแบตอะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะคะเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหภายในเลิศมาก
นี่เขาบอกสีแดง
ดิ เบาะแดงตกแต่งแดงจอยใหญ่นะพวกนี้น่าจะมี Apple CarPlay ใช่ไหม คือมันสะดวกสบายมากเลยนะลูกค้ามันจะแบบขึ้นจอเลยอ่ะมันเลิศอ่ะ ดูสิ ดูดิ ดูดิ
โอ้
อุ้ย สวยอ่ะ อุ้ย ไม่สวยจังอ่ะ อยากได้อ่ะ
เออว่า
จะผ่อนแพงไปอ่ะสำหรับเราอ่ะ สำหรับพี่อ่ะแต่ชอบอ่ะดูดิ
มีแอร์หลังด้วยไม่ต้องห่วง
โอ้โห แล้วมันลดระดับพรีเมียมอ่ะน้อง
โอ้
ดูดิ ป้ายแดงขายกันล้านกว่า อันนี้ถูก
ใช่ใช่ใช่
มา 50% เลยนะ
ป้ายแดงเขาล้านกว่า
ล้านกว่าเลยนะ และอันนี้คือได้ผ่อนเดือนละแค่ประมาณ13,000เองอะ โอ้ my god ข้างในอ่ะ ข้างในเขาไม่ออกมากันเหรอ หรือออกมา แค่นี้ โอเค เรามี Civic 2 คัน ตรงนี้นะ Civic 2 คันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมก่อนหน้า นะคะ เป็นFC ปี 2016 ราคาอยู่ที่ประมาณ 489 ป่ะ ทำไมจำราคาไม่ได้เลย จริง ถูกต้อง 489 ผ่อนแค่เดือนละประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ยังไม่ minor change ลูกค้า ราคานะคะก็คือผ่อนเบามาก ใครที่อยากได้ FC นะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะการเริ่มต้นแค่ 7,000 เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ อ่ะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัวที่ minor change แล้ว minor change นะคะ แล้วก็แถมเฮ้ยได้ชุดแต่ง2คัน
อ๋
ทั้ง2 คันได้ชุดแต่งหมดเลยนะคะ
อ
ชุดแต่งใหม่แต่ว่าเป็นตัวที่ชุดแต่งมันไม่เหมือนกัน สีขาวเขาก็ต้องตัดด้วยแดงถูกไหมแต่ส่วนสีกรมเนี่ยเขาก็ได้เป็นชุดแต่งทรงศูนย์ไปที่มันดูแบบไม่เยอะจนเกินไปนะคะเขาก็จะได้เป็นทรงนั้นไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว EL นะคะ ลูกค้าปี 2019 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 655,000 บาท จริงๆ มีสีดำด้วยนี่ให้ดู มา
สวยๆในวันหยุด
โอ้ย วันนี้มันหยุดเหรอ
ใช่
มันไม่ใช่วันหยุดเราอะ
ใช่
เราก็เลยไม่รู้ไง
มันหยุดไงเสา
อุ้ยอ๋อ มันคือวันหยุดได้ลูกค้าโอ้ยไม่น่าล่ะวันนี้ถึงมีคนเข้ามาดูเยอะใช่ไหม โอเค เลิศเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์อีกนะคะ ลูกค้านี่ตัวนี้เป็น XPANDER ใครกำลังตามหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะคะแพทแนะนำคันนี้เลย เป็น 7 ที่นั่งที่ ราคาเบานะคะ แล้วก็ได้เป็นปีใหม่ คือด้วยความที่น้องเป็นแบรนด์รองราคามาเลย drop ใครที่อยากไม่ได้อิงเรื่องว่าสนใจว่ารถจะแบบจะขายได้ยังไงอะไรเท่าไหร่หรือยังไงเนี่ย แนะนำเป็น XPANDER รถขับดีเครื่องดีวิ่งดีนะคะ วิ่งทางไกลก็คือสบายนั่งกันสบายมากเครื่อง1,500นะคะ XPANDER 7 ที่นั่งข้างหลังนั่งสบายด้วย ไม่แคบนะคะ แถวแถว 3 ใช้ได้จริงนะ ลูกค้าแล้วออปชั่นเขาก็เยอะจัดเต็มเห็นปะ
ใหญ่มากใหญ่จริง
เห็นนะเห็นปะเห็นนะ ดูดิ โอ้โห แล้วแผ่นไปข้างหลังคือกว้างมาก แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปาเจโร่น้อยอ่ะ ปาเจโร่น้อยอ่ะ
ทั่วถึงทั้งคันนะ
ทันยังไงเราก็ทัน ก็จะถึงคิวเราไงก็ทัน
นี่นะมัน
โถ่เอ้ย นี่ล็อตนี้เพิ่งออกมาไงเราก็ทัน นี่วันนี้ชมภาพบรรยากาศลูกค้ามาดูรถนะคะ ดูหลายคันด้วยนะ จริงๆอยากให้ได้ภาพบรรยากาศในการปล่อยรถจริงๆมีรถอยู่อีกหลายคันเนาะแล้วก็ลูกค้าอย่าดูคันไหนเพิ่มเติมไหมไม่งั้นแพทจะไปแล้วนะเพราะว่าวันนี้เที่ยงมาทักทายนะคะเขาเรียกอะไรเปิดการมองเห็นนะเพราะปกติแล้วไม่เคยมาเที่ยงมันร้อน <laughs> แต่ว่าร้อนจริงแล้วก็จะไปแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้วันหยุดเราจะ
อ๋อใช่วันนี้วันหยุดไม่น่าล่ะมีคนลูกค้าอย่าลืมปาสติกเกอร์ปาอีโมจิมาเยอะๆนะ แล้วอยากได้อ่ะทำไงให้ได้ตังค์อ่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้าใหม่ก่อน โอเคก็สำหรับใครที่ซื้อรถที่ Regent Home Car นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะส่วนลดนะคะสูงสุดถึง 30,000 บาทนะคะจริงๆก็ให้มากกว่า 30,000 แหละแต่ว่ามูลค่าจริงๆก็คือ 30,000 ที่แบบจับต้องเป็นตัวเงินได้ก็คือ 30,000 บาทนะคะยังไม่รวมค่าเก็บงานนะคะแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะสูงสุด2ปีประกันภัยจัดโอนแล้วก็เก็บ maintenance รถนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น car spa นะคะดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ต่างๆทุกอย่างที่นี่เราจะค่อนข้างรถที่พร้อมปล่อยนะค่อนข้างจะ 100% นะคะไม่ว่าการตรวจ inspection รายงานการตรวจสภาพรถนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอีกอะการรับส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นส่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็การจัดไฟแนนซ์ที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะเราดูแลแล้วก็การบริการ ทุกอย่างนะคะลูกค้าถ้าใครสนใจนะคะอยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะฝากเข้าไปชมตามช่องนะคะหรือว่า inbox เข้ามาเลยนะคะตามแพลตฟอร์มที่ลูกค้าดูอยู่นะคะหรือว่าจะ at sign นะ @RegentHomeCar นะคะก็จะมีน้องแอดมินที่น่ารักนะคะคอยตอบแล้วก็ที่นี่ขนานนามว่าตอบเร็วมาก ตอบเร็วมากๆนะคะโอเคงั้นสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวแพทจะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีช่วงบ่าย นะคะก็เดี๋ยวรอดูวันนี้วันหยุดนะเราจะได้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย